หลังจากนั้นอีจ่อย เมาซ่าอือหลง <laughs> กูเห็นสภาพมึงตอนมึงรูดนั่น สามสี่พัว
เบิ่งหน้าตามึงเอามึงค่าหยังมาในนี่หึพี่น้องฟังฝ่ายเอ้ยอีจอยเนี่ยบ่บ่ตายกับข้างเรือมื้ออื่นน่ะ สงสัยบ่ย่านบ่ได้ไปดำนาซอยอยู่นั่นนี่
<laughs> อีจ่อยมึงหันหน้ามาดู จ่อย มึงยังมีชีวิตอยู่บ่เดี๋ยวนี้ ฮะ
บ่มีชีวิตแล้ว
บ่มีชีวิต <laughs>
ยังไม่เมาค่ะ
อีสัส
มึงบ่ได้เมาดอกแอลกอฮอล์น่ะแต่มึงเมาซ่า
มึงมาซ้ำเข้าใจว่ามึงเบลออยู่นี่มึงมึนน่ะนะมึนซาน่ะ
กินหมูกระทะบางได้เด้พี่น้อง
มันฮ้อนเลย
น้ำซุปพะเดปัดใส่อันซาอือหลงลงไป มันก็หูดกินหูดกิน สภาพ
ไปใส่เสื้อมึงคือเก่านะไปอย่าใส่เสื้อมึง
เอาเสือมึงนำมาใส่ อีหยังของมึงอีจ่อย พี่น้อง
สวัสดี
สบายดีพี่น้อง
ยามกลางเว็น ยามกลางเว็นเห็นหยัง
ดำนาโลกา
ยามกลางคืน
ดำนาค่ะ
มาแดนกับคุณแม่ค่ะ
ก็คือกะฮะเลาะเอา
ยังไม่เคยมีปาร์ตี้นะคะวันนี้
ผู้ชายค่ะ
อืม
ปาร์ตี้ของคุณแม่มาราค่ะขอบคุณมากๆ
กำลังปาร์ตี้กันอยู่
อาไปใส่นะ
ค่ะ
มะจะไปใส่ซะ
แม่นอยู่อยู่บ้านเจ้อัมรา
รู้สึกว่าตาจะเมินไม่ขึ้นแล้วตอนนี้
มาสถานที่ต่อไป
เพิ่นเลี้ยงเพิ่นได้สี่หมื่นซับเพิ่นก็เลยเลี้ยง
มื้อนี้มาร่วมยินดีกับคุณแม่สำหรับสันทอก
เพิ่นว่าสิมื้ออื่นสิไปดำนาซอยเพิ่นว่า
มาร่วมยินดีกับคุณแม่บรากากีนั่นเองจ้า
เสร็จแล้วจะไปจะมื้ออื่นดำนาซอยนะ
อะไรอะไรจังได้ก็
มึงไปด้านหน้าซอยสิ
ไปโทรศัพท์พี่น้อง
สำบายบ่ ผู้บ่าวจะเอาไหม
ทีแรกก็เอาโอ้ย
ยังบ่เห็นดำนาจะตายสิยัง
ฮะ
ฮ้วย
ยังไม่เมาค่ะเอา
อันนี้ผู้ชาย
นายบุญเจ้ายังบ่ได้หลับได้นอนบ่เดี๋ยวนี้
เออ ลุงฉันเอง สาวจอยสาวเอื้อย
เพิ่นปาร์ตี้กันอยู่ในพู้นพี่น้องปาร์ตี้กันอยู่ใน
ค่ะ
บูบับบูบับอยู่
อันนั้นคือบาบอยอันนั้นคือบาบอย
ข้างในมันร้อนพี่น้องก็เลยออกมาตากอากาศนิดนึง
นี่คือเอฟ ซี อืม
ค่ะ
เห็นไหมคะเอฟ ซี ค่ะ
ชีแล้วค่ะ
สบายดี
ค่ะ
อ้าว สูสิเฮ็ดหยังสู
สวัสดี
นี่นะนี่มาเตรียมย่างนี่
ฮะ
กินหมูกระทะ
พี่บอลบ้านใจกันอยู่นี่เลย
พักกล้องค่ะ
บ่ได้พากสิพากเฮ็ดหยัง
พี่บอล สบายดีลุงเบิ้ล
อ่า จ่อยพู้น
เยอะไปตามมา
มาเป็นกะละมัง
นางกินบะหมี่บอกคะเนี่ย
สบายดีพี่น้อง อยู่ใน
เอา
ต้มกินแล้วจะไว้
ต้มกิน
โอ้
ต้มใส่เนื้อจัดการไปเลย
ยังน้อยเชียวคนมาเชียวคนก็ไปเอาแล้ว
ได้ทางก่อน
ใส่น้ำอยู่ใส่บะนี่
อืม
เอา
มัน
พัก พักกล้องแล้ว
คันได้เมาแล้ว
พากเฮ็ดหยัง
อยู่หันแล้ว
อีเหน่าอันนี้มึงสิเว้าหยังมึงจะเว้าหยังก็เว้าติ
นางเป็นบ้าอีหยัง
ไม่มีค่ะ
มึงเป็นหยัง
อ้าวถ่ายทะเบียนอีกวะ
แล้วมันก็มาเดี๋ยวเสียมันมาเสียมันก็ไปเอา
อย่ามัน
จัดไปกะเทย
โอ้ยน้ำเห็นว่าก็ใส่เบิดมี
ป้าเอ็มคือฉลาด
โอ้ยโพดโพ
เห็นว่าได้โออิ
เอื้อย มา
น้ำโออิชิก็ดี
อืม
มึงสิมาเมาอันซาอือลงนี่ก็บ่ให้เว้านี่
หอมเลย
โอ้ five six seven
หมดค่ะ
two three four five six seven
ขอบคุณแม่นะคะจับ
อ่า
พันศักดิ์ค่ะขอบคุณอะไรค่ะ
สี่หมื่นซับ
ที่หมื่นศักดิ์ค่ะขอบ
ขอบคุณคุณแม่นะคะพันซับข่าวซะ
จาก คุณแม่อะไรนะคะ
พู้นบึ้มบึ้มอยู่ข้างในพู้น
หมูนี่
โอ้ยเมีย
อ้าว
เออ
แม่สูคือให้มาแหนกระดูกหมูสู หือ
ไม่รู้ค่ะคุณแม่
อ้าวคุณแม่
คุณแม่หักลูกหลายหลายก็เลยเห็นเห็นกระดูกหมู
อ้าวคุณแม่ว่า ลูกเขายังยังไม่ได้กินข้าวอ่ะ
อืม
อ้าว
กินกาแฟไปก่อนค่ะลูก มากินแบบบักหลายๆหนึ่งแม่นบ่
อืม
ซอสนี่อาศัยสิเนี่ย
เออเยอะ ฮะสัตว์สัตว์สัตว์
อ้าวคือตัวใครก็มีแม่ ใส่
อ้าวเพลงเป็นหยังก่อทางใน แล้วแต่เด้อ
เอียกูได้กุ้งเอีย ปลาหมึกหมูมีปะ
หยัง
ปลาหมึก
นี่นะกูกำลังจุ่มลงอยู่นี่นะ
กุ้งนี่ จะเอาปลากุ้ง
เอา
เอาลงนี่
มาเต็มบ้าง
มาค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ โอ้ยอยากมาพอดีอีกแล้ว
<laughs>
ได้กินอีกแล้ว
เออเออได้กินอีก
เรื่องสินางเป็นหมู่เนาะอันคือสว่าเจ้าภาพผู้หนึงก็แล้วกันเนาะสิกินเป็นหมู่
อืม อืม นั่งกินนำกันก็ได้บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวเอามาจานเอามา
ใจ
อืม
เอามาน่ะแม่คันโซ
เออ
สิกินเป็นหมู่
เอออือๆ
มาเยอะนะ
นี่นี่นี่หูโลดนี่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 
เอาไปให้แม่นะแม่หนูอิหยังนะ
นี่หูโลด
อืม
อื
ของแท้
มเป็นพวงเลย
กินและหลอนเอาไหมนี่น้อย
อืม สิบ่รอดบ่อีหนู
หักแม่น่ะสิเอาอยู่แม่ผู้นอนรับยาม
อ่า
อ้าว <laughs> ใกล้แล้วข้อย
ลูกคนแรกก็เก่ง
ข้อยน่ะเมาอหลีอลอเลยเจ้
เมาจนหลอน
เมาแล้วเมาอันหายใจผืดใจตันแล้วบัดนี้แม่น
แม่นบอก
เอา
ย่างก็คือแบบว่าบ่ได้ย่าง
เอา
อ้าวเอาลงไปตอนใดวะอันนี้
น้ำซุปน้ำซุป
สัว
โอ๊ย
อะไร
สุมาสองสามคนสิแตกหลาย สิมึงเตะกับสามจุด
เจ้าภาพนะเมาเมาคือว่า
ฮะ
อิหยังหมู่กับมาหมู่
สุมาเจ้าคนสิแตกหลายแท้
จองหยังใส่อีผมเห็นบ่ดิ
สี่ค่ะ
อ้าว
กูนี่เด้
อ้าว
นี่
อืม
มึงก็ออกมา
เอากูไม่กินเป็นหมู่
ไปแล้ว
มาข้ามมึงกินไปแล้ว
กินก็มากินนะเดี๋ยวมึงเอาไว้สิแจกเงินแจกเงินแล้วกูละกันเลยเป็นลูกประฟาดนะมึงนะมึงไปได้กิน
อือฮึ
กูตัวมึงก็เชื่อ
บ่ได้สิแตก อีน้อยเอาคันโซ่มาให้แน่
เอาเอาไปให้แม่นะมันกว่านี้อือ
นิ่งๆนะก็ได้
อ้าวยังมีสติดีอยู่แม่นบ่
สตินะมีสตังค์นะบ่จะค่อยแล้วแหละ <laughs> เมดกับการไปซื้อของบอกว่า ป้าจะคือให้อะไรอ่านได้ลูก
เป็นจะไหนบ้าง
ข้อยย้านข้อยเมาอัน
มากินกันหนึ่ง
ข้อยย้านข้อยเมาโออิชิอยู่เดี๋ยวนี้
บ่ต้องเกรงใจบ่ ก็ได้
อ้าว อา
เฮากินบ่บ่แม่นช่วงนี้จอยแห้งหมอบอกว่า
สบายดีพี่น้อง
อ๋อแม่น
ให้กินอาหารครบห้าหมู่เฮาก็ได้
แม่น
บอกว่าให้ไปให้หมอแตนฉีดยาให้
สองสาม โอ๊ยอย่าได้บ่ได้ลงทุนบ่ได้ได้เจ็บ
เอ้ยเอามาได้ มาพริกเว้ย
ว้าย
อ๋อขาตั้งก่อนฮะ
พูดครับ
อื
จ้
ป้า
ม
า
ดีปากนางกับภาพโอ้โห
ควรเชื่อเลยคะคันคันฉันบอกไปว่าแซ่บนี่คันเจ้าบ่เชื่อนี่เฮ้ย
เจ้าจะกินนะจิ
อืมกินนั่นแล้วเป็นจั่งใด
สิเลย
แน่นอนอันนี้ต้องต้องมาแน่นอน
ฉันสิกินให้มันนอน
กินแล้วนอนบ่
นี่ค่ะ
อืม
จะและ
ฉันนอนบ่หลับ
อืม
อู
ตายเลยกล้ากินเฉย
อูอา
กินแล้วก็
อ้าว
ตำแต่งตัวเองเบิดคืนอีน้อย
อีจ้อย <laughs> กินบ่กินพวงอั่น
มันไม่ได้ดีนะอีน้อยนะโอ้ยชี่นะ
ดี กินแล้วม่วนอันนี้นะ
กินแล้วตำแต่งตัวเองอยู่เบิดคืน
อืม อ๋อจะว่าอะไรเห็นบอกคาดกูสิถูกเลยกูเห็นห้องมึงกูเจ้าไปกูแล้วบ่ถูกว่าอีปอบมันนี่เบิ่งแน่เลขเก้านะเลขนะบอกนะว่าเด็กแมวเลขแมวไปสู่รถน้ำนะ
โอ้ยข่อยในนางมันก็ดี
ในตลาดนะก็เว้าแซวๆอยู่
บ่เอา บ่
ซื้อ
เอามัน
ยอมเอา
ตาม
ออกสี่โมงก่อนละค่ะเก้าสี่นะเจ็ดเก้าสี่ค่ะ
อืม
แต่ก็โอ้ยมันออกแล้วมันมาออกแล้วอาจจะสิบสี่กับห้าสี่ค่ะไปได้มันมาออกเจ็ดเก้าสี่เก้า
จ้อยมึงอย่ากินหลายตอนนั้นนะ
อืม
จักหน่อยเพิ่นสิหลอน
ร้อนแท้แน่นอน
ปากก็แห้ง
ตากับมือ
กินน้ำกินลงไปแนวใดก็บ่อิ่ม
อืมข้อหาม
แม่น
หัวแล้วบัดนี้หัวแล้วหัวเราแห้ง
เอ้า ๆ แฮ่งกะพวกเข้าไป
เออกินอะไรอีน้อยกินอะไรกินเมื่อไหร่อีน้อยกินลูกกิน
หนูน่ะบ่ได้หัวได้ขนมมีแต่อยากนอนอย่างเดียว
กินแล้วอารมณ์ดีอีน้อย
แม่ง
เอ้า
โลกามืออื่นเนาะ
ไปเด็กน้องกัน
<chuckles>
ฮะ
โลกาข้างมืออื่น
อีห่าวมึง
กล้าไหมคะ
ข้าทั้งข้าง
กล้าฉันค่ะเอาแล้วแต่เรื่องของฉันแล้วฉันบอก
<laughs>
อ่าตัวไปแล้ว
จะมาชวนฉันไปโลกา
อะ กินกินกิน
ไปแล้วแล้วผู้นั้นเชยบ่
ไปสิเคยเอ้ยเฮ้ย
อืมเออ
ลงตัวเองแหละเอาอะไรไปจะไปนำนำโมบอแล้ว
กิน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  คนเต้นก็เต้นไปทางในนะ
ถ้าให้พ้นตกกับตกเถื่อเว้ย แหล่งกาย
คือว่ามือแหละไปอยู่บ่ตกบ่
สิเมื่อบ่แป๊บ
นั่น
พี่น้องป้องปายเบิ่งดูอันนี้นะ
อ่างข้าง โอ้ยหอมมาแห้ง
มีแต่อิหยังเกาะ
แม่แบบ
เมื่อ
มันบ่แม่นสามชั้นเดะ มันชั้นเดียวคักคักแล้วนี่นะ
แป๊มไปไหน เมื่อนั้น
ให้มันนอนนะ
แซ่บพี่น้องจ๋
กูก็จะมาใส่
กินหยังก็กินบ่ได้นะหมู่
า
สิบทุ่มเออสิบทุ่ม
เป็นหยังกระเพาะขึ้นบ่
สี่ทุ่ม
กระเพาะขึ้นบ่จั่งว่ากินบ่ได้นะ
อืมนมกับ
ตักคอน
ใส่ไข่
อืม
ก็คือ ฟ้าแต่นางแหลม
ท่าเบิ่งเด้อ ท่าเบิ่งอาการของลูกเด้อ
จะคือเหี่ยว
อืม
เอ่ออาการของลูกขึ้นนี่ก็โทษที่คุณแม่
อืม
โอ้ยตัวแบบ
อาย ป้าตัวนางจ้อย
อาการของลูกคือนี่บ่ต้องสงสัยมีแต่อย่างสิ
อีจ้อย
ค่ะ เตรียมเด้อเอ้ย เตรียมนะมานับกันแม่นบ่
อี
โอ้ยยายเลยจริงๆ
เจ้าสิเอาเจ้าเอาสูมานำอยู่
มันคือ
บ่
เนี่ย
เอาสูมาอยู่บัดเมื่อนะฮับใส่แอวเมื่อ
นี่นี่ที่แหละ นี่นี่เลยค่ะ
อีเอื้อย มันเอาเข้าไปเท่าใดพวงแล้วมึงว่า
เบิดแล้วนะหมอน่ะอยู่ในหมอนะบ่ได้มีไผกินนะ
โอ้ยอีกิซ่า
<laughs>
ต้องเอากินหน่อย
ตอนจักหน่อยนั่นก็คล้องบ้องเลยเฮ้ย
มึงหิวปานนั้นติจ้อย
แม่นค่ะ
จักหน่อยนั่นก็คล้องบ้องเลยนี่นะ
อืม
เตรียมแล้วแหละ
เออ
ฮะ
คล้องบ้อง มีบ้องเป็นของเจ้าของ
กินอาหารมีผัว
เจ๊เอา
อืม
อย่างนะ
กินแล้วคัน
จะไหนมีตัว
กินไส้และกินกินอันนี้แหละมีผัว
แม่น
โอ้ย
เว้าสู่แม่ฟังแหน่เปิดซิงนั่นเป็นแนวใด
อืม
อ่ะยังเขาก็เปิดบ่
แม่น
เอานั่นบ่ไล่ลังกันกับแม่นี่
เอามันเป็นครั้งแรกค่ะ
อ่ะ
เอาคือจังว่าได้ผัวเท่าไรร้อยผัวพันผัวนะเขาก็เปิดนี่บอก
ผัวก็ผัวแค่ภายนอก
แม่น
ยังบ่ได้ภายใน
เอ อเขาก็ได้ภายในเธอเดียว
ครั้งแรกค่ะ
อีน้อยมึงโดนจีด่ามาแล้วบอก
ค่ะ
อืม
ช่องผัวเลยค่ะ
ว่าแต่เจ็บเลยสู
สองผัวคนนี้แม่อายช่องช่องผัวเลยลูกนะ
สอง
แล้วแล้วมันความรู้สึกมันเป็นอะไร
มวนขั้นๆมวน
ตาย มวนตายกูเถียงมึงกูตบมึง
เออ เออ ๆ ๆ
โดนสีแดงครั้งแรกกูเจ็บเป็นอาทิตย์นะ
แม่
บ่เจ๊ครั้งแรก
เออฟังฟัง
จุกขึ้นเงา
อืม
จุกขึ้นเงาค่อยเออทั้งมวน
รอ
อือ ๆ ๆ ๆ
ทั้งขั้นมวนขนาดอืมครั้งแรกนะ
อืมทั้งม่วนทั้ง
อ๋อครั้งแรกของลูก
เออ แม่ได้แต่
อายไหมคะเจ๊สีอายไหม
มันทั้งมวลทั้งคัน
มีอะไรจะพูดไหมคะ
เออ
คันเราแตกนี่กูเจ็บเป็นอาทิตย์กู กูนี่กูกูเถียงมึงนะ
เออ
กูโดนสี่ครั้งแรกนะกูไปซื้อยาแก้ปวดมาเป็นสองแผงสามแผงนะ เออ
มากินที่ไหนได้จิ
แต่สำหรับอี
โอ้ยมึง
มันไม่ชอบปวด
นี่คุณแม่
มาลูกสิกลับขึ้นมา
หนู
แต่สำหรับอีนี่มันไม่ใช่อย่างนั้นค่ะคุณแม่ค่ะ
หนูเปิดคอนเสิร์ตนะคะเออ
เออ
สมือนี่ใหญ่ทำใดกับบริยาน
เอาอีกเลย
แม่นำบริยานลูกเอ้ย
เออๆ ๆ ๆเออ
เออของแม่มันอันอันนั้นเลย
รถ รถไฟลาวจีนเข้าไปอ้วยอยู่ในหันก็ได้
รถไฟดาวจีนนะคะรถไฟดาวจีนนะคะกับอ้วยค่ะ
สามรอบก็ได้เป็นบอกคุณแม่ค่ะ
เอาสามรอบอืม
มาเลย
มาเด้อ
ก็หาหมู
มามากินกันมา
มา ๆ ยาย
คุณแม่กับคุณลูกต่างกันตั้งเยอะกันนะ
เออลูกน่ะบ่เจ็บลูกน่ะของแท้
คุณแม่วันแรกของนางก็คือนาง
บ่แม่นมันน้อยเด้ออีน้อย
ก็ถามนางติ
โอ้สำคัญนี่
สัมภา
โอ้
<chuckles>
ว่าแล้วซ้ำแคนตายหาแล้วกลุ่มถอดเบิดคืน
ป้าอืออยากกับป้าว่าอยากกับป้าข้างอ้อยอ้อย
โอ
ค้างอยู่
้
มีแห้งค่ะ
ค้างน่ะบริค้างเจ็บ
มีแรง อืม
บอก
เออมีแฮง
อืม
สวมีค้างแห้งมีค้างฮาโล
เออมีแรง <laughs>
นวดลมนวดลมอ่อนผู้ชาย
บ่เสียงค้างน่ะเสียงน่ะใด
<laughs>
โอ้หายก็มาอยากกินข้าว
เป็นตาผู้ชายเป็นตามาเต็มตารางค่ะ
เอาเนี่ยสองคนลุ่มหนึ่ง
สองคนลุมหนึ่ง
อย่าว่าได้สองคนน่ะลุงหนึ่ง
<chuckles> จะแม่นชาติ
มันใช่ค่ะ
ผู้ชายน่ะสองคน
เนาะ <chuckles>
สองคน
ไม่ใช่แล้วอะ
เปลี่ยนกันข้างเปลี่ยนกันออกกันเข้า
อืม
บ่
นั่งกินยาคุมแต่ละจักแพง
ก็คือว่านางโดนลุ่มกระทืบ
อาเจอได้เห็นอะไร
ผู้ชายบ้านใด
โอ้ ปากที่ว่าว
ลำยองยังอายตัวดิ
บ่ได้รู้เหยื่อ
คักครั้งแรกคักขนาดมวน
อืม
คักขนาด
บ่ได้ลำยองยังหูซีหูเสียง
ติดใจ
เบื้องหน้าก็เสื้ออะไรล่ะคักขนาด
ได จ้อย
พอเห็นน่ะจึงคานออกมา
อ้อ
คาน
คุณแม่จะบัน
คาน
พอเห็นแล้วจนคานนางว่า
เออจนเมื่อยนะมัน
นี่ขับไปว่า
ครั้งแรกที่มันโดด
อืม
ขับ
คุณแม่ มัน
คือว่ามันหมด
โอ้ยมันมันจุก <laughs> มันจุกแหง
นี่ขับไปว่า
อืม
บ่ใต้ไพ่ว่า
อืม
เออ
ยังฆ่ากันอยู่
และเท่าไหร่
อืม
ไปว่าเอาบ่ขอประตูจะได้ว่า
เออ
ยังฆ่ากันบ่ทออยู่เออ
บ่คอนั่นดาขอบแปลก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 เลย
นางบ่ได้ยินเอง
อีนาง
ยังกันแล้ว
ฆ่ากันปันมา
เขาไปว่า
ว่าผู้ชายบ้านใด
เขาบอกค่ะ
มันไปไป
อ้าวเขาบ่บอกแล้วว่า
บ่ได้ถามท่านเอาแล้วเอา
อ่า
ไอ้ยออืม
เนาะเพื่อจะมีโอกาสนะ
อานางจะเบิ่งอยู่ว่าเขาตาดีอยู่บ่แม่นตา
เจออัน
ทางในปิดเพลงนะพี่น้อง
เจออันสาวจอยลาวันเหตุการณ์เปิดสดเออทั้งนั้นเงียบเลย
ข้างนอกกันนะสินอนแล้ว แม่สลบแล้วบ่จักว่ะ
เจอเจอซาจอยว่า
ใช่
อืม
ให้ฟังเพราะว่าพากันปิดเพลงอยากฟัง
โอ้พี่น้องเอ้ย
อยู่
ถ้าเป็นจั่งซี้
เฮากินแล้วเฮาก็สิเมื่อเอา
แค่นไปได้ผู้ชายแบบว่าบ่ฮู้จักเขาซื้อบ้านเขาบ่บอกเขาว่า
เอาก็บ่ได้ถามชื่อเขาเจ้าเนาะอืม
พูดแต่ว่ามันใหญ่ซื่อๆผู้ซื้อก็บ่จัก โอ้สิโลเลีย
โพดโพมีแต่ว่าหล่อแต่แต่โอตบาเห็นน่ะ
จะบ่ได้ซื้อโดยตรงเหรอ
อีแม่คาว่าแล้วเซยอีแม่เอ๋ย
เออซื้อบักฮูขี้
โอ้ยจับใส่เจ้
ได้แล้วแล้วก็แล้วนะบ่ได้สนใจ
ผู้เก่าน่ะแคบเจ็บผู้
อืม
แล้วกระทาง
เก่าน่ะ
อืม
ใครทางนั้นเท่าแล้วเท่าใดล่ะ
แต่ทางไผทางมัน
ละเท่าใดล่ะ
ก็ว่าแสน
นางจ้างเขา
หัวหน้าค่ะ
บาดหัวหน้าจ้ะ ก็ดีแล้วโอ้ยพอเอาจากแปดไม้
หัวหนวดเจ้า
อีห่ามึงเอ้ย
ชาวพวกสิไว้ค่ะเออ
หัวหน้าขอแปดไม้ด้วยค่ะเมื่อหนา
แต่ว่า
อัน
หัวหน้าจ่าย
ผู้ใหม่นั้นอ่อนอ่อน
เออ เมื่อหนาแล้วว่าขอแปดไม้เด้อ
อ๋อ
มันโพดมันโพ
คอยเคยแล้ววันนั้น เดือนแรกก็ยังสองไม้ป้าแต่ที่สามที่แปดคน
เอา
ตื่นตั้งแต่ใหญ่มาบ่เคยเพาะบ่เคยเห็น
ว่า
ก็ยังว่าได้
เออ
อืม
จะเคยลองมาสั่นบ่บ่เคยลองเทื่อว่า
อืม อืม
อืม
อืม
บ่ค่อยจัดให้ว่าซั่น
อืม
อืมตายเลยติดใจคุณจอย
จะคงเหงาโคย
จนคงเหงาว่าซั้น
คงอะอยู่กับ
โอ้ยอายเด้อจอยอย่าว่าแต่ใหญ่มาจิเราบ่เคยเด้
<laughs>
อ่าลูกจองลูกตามเกี่ยวบ่เคย
สองสามบ่อยากเคยอ่ะ
ครั้งแรกค่ะ
โอ้ยบ๊ายบายเทวดาทางนั้นเด้อ
ไหวเขาก็เสือกค่ะ
โพดโพ
ไหวก็เสือก
เจอกับลูกสาว
สั่น
เออ
คนก่อสร้างเนี่ย
ค่ะ
ท่าที่สาม
ท่าแรกเขาเอิ้นท่าอหย่าง
แม่ยอม
ทางงาค่ะ
อืม
ทางงาท่าที่สอง
อืม ท่าที่สอง
กว่างเลี้ยวหลัง
<laughs>
ท่าแรกในท่าอหย่างก็ไถนาบอก
ท่าไหนนะ
ไถนาค่ะ
กว่างเลี้ยวหลัง
อืม
แล้วก็อีหยังเพิ่งมาแงนบอกค่ะ
กำลังสาธิตท่า
เออ
รีวิวท่าให้แม่เบิ่ง
มาทามานะน้ามันนั่นก็เอาทามาได้
ท่ามา
หือ
ค่ะค่ะ
กันนั่นล่ะไทย
กายสันไก่ค่ะไก่คอมันเองละว่า
ที่นี่รู้แล้วบ่เจ้ที่นี่รู้แล้วบ่วันเสียนั่งเพิ่งเสียสดครั้งแรก
อืม
ออกปากจำพี่ปอบแล้ว
<laughs>
โหดโพดเนาะ
จะแม่นนั่งหาว
เออ นางไปเลิศแท้
เจ้าเต้นเก่งเลยเนาะ
แอลดี
เบิดคืนก็ได้
บอนเขาบอกเคยเห็นกับเจ้าเต้นแต่เขาเห็นเมื่อถูกแขนเจ้าเต้นจนแจ้งเลยกับเจ้า
อ่า <laughs>
เห็นมือน่ะ ว้าโคตรเก่งเลย
เต้นแห้งๆแน่ เต้นแห้งๆ เออ
อ่า
<laughs> เต้นแบบคันนะเต้นแบบคันนะ อีจอยเต้นแบบคันแบบคันแบบคันเออ
อ้าวคุณแม่ก็อ้าว
<laughs>
แม่คุณเป็นลูกป้าอ้าว เต้นอย่างเดียว อ้าว อ้าว เอากลับ
คารวะกราบลูกกราบลูกบ่ไหว <laughs> ยอมลูกยอมแม่แม่กราบแล้วแม่ยอม
แม่บ่ไหวลูกสู่บ่ไหว
ไปเลย ไปทางปูน
เอาสูพระเจ้าบัดนี้
โอ้ยอันลูกก็ดีจะไม่บริเบิ่งบ้านเบิ่งเมือง
<laughs>
ใครประตูก็บ่ได้
เอาเอาได้ที่ละ
อีน้อย
หยุดบ่ได้
มีห้องเปลี่ยนสูตรเต็มอยู่
线路输入。
อืม
มีของเปลี่ยน
มีห้องเปลี่ยนสูตร
蓝牙模式，
อืม
蓝牙正在连接，请稍后。
ไอ้อีอีอีหัว
<laughs> เออ
蓝牙连接成功。
ปอกจะเปลี่ยนสูตร
เออเออ
มันบอกอีหัวปอก
<laughs> มันคันมันคัน เปลี่ยนสูตรของเปลี่ยนสูตร ห่อนอยากตาย อืม อืม <laughs> อีหยังมาคือออกเบิดมาทางหลังอันนี้นะ
สไลด์หน้าใส่ ถอดไหม บ่ได้แม่นจอยใส่คือเสื้อเฮานี่
<laughs> เออเอาเอา มันคือเลิศแท้หนู อืม มึงดูเหือลูกสาวนะ อืม
Welcome to D J Saregi.
เลิศเป็นเลิศค่ะ เลิศมากค่ะ
ขาย
<laughs> ตุ๊กตาปลาย
ตามราจับรูป
อืม อืม <chuckles> อ๋อ อ๋
อ้าว
อย่างมานะแม่ อืม เออ อืมมั่นมากค่ะมั่น อืมอืม
โอ้ยเจ็บตับเลย อะไรนะมันเป็นกับอะไรใส่พิษทางเลยนะทั้งหน้าใส่ทั้งล่างให้หมดสิบนะ
ฮะสีบทางหลังตีนี่นะ
สิบทั้งล่างมาใส่ทั้งหน้านั่น
อืมบังดู
ใส่พิษ
อืมแม่กันเนาะ
ไม่เข้า
เห็นไหม